สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ที่ทุกท่านนะครับเพื่อนๆและทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเนาะ นะครับ ก็มาดูอีกหนึ่งข้อมูลนะครับเป็นเลขเอ่อ นะครับเนาะแอดต่อนะครับ นะ ก็มาดูอีกหนึ่งข้อมูลนะครับเป็นชุด สองตัวบนสี่คู่นะครับนะ ชุดสองตัวบนนะครับ สี่คู่นะครับ เอามาเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆในการ ตัดสินใจเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นะครับตัวเลขนะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังนะครับเนาะ เป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับมาหาแนวทางเดินของตัวเลขนะ ไม่มีใครทำไว้ก่อนหรอกนะครับ ที่ใช้ตลอดชีพตลอดชีพเนี่ย หลุดก็มีนะครับดูๆแล้วเนาะแต่ก็ไม่ว่าเขานะครับมันคือข้อมูลที่เอามาแบ่งปันแนวทางความคิดของใครของมันนะครับอันนี้ก็จะเอามาให้ดูกันอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเพื่อนๆนะ อันนี้จะออกสื่องวดแรกกันแล้วกันเด้อนะ เป็นสูตรใหม่ด้วยครับเพื่อนๆนะ สูตรใหม่ดูดีๆนะครับนี่สูตรใหม่นะ นะครับ นะ ก็เอามาเป็นข้อมูลนะครับสี่คู่ท่านชอบตัวใดก็ นำคู่นั้นแหละครับไปใช้ประโยชน์เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อ นะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมด้วยนะครับ เนาะ ดูกันให้จบคลิปเป็นกำลังใจให้กันนะครับฝากช่องนะครับด้วยนะครับ เลขเอ่อเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับ คือช่องหลักนะครับส่วนช่องสำรองนะครับก็คือช่อง เอ่อสูตรหวยแอดต่อ พารวยนะครับเนาะ ก็ฝากทั้งสองช่องนี้ด้วยนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากกันด้วยเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเนาะ นะครับอ่ะอันนี้ผมก็จะมา ดูตรงนี้กันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเดินมาดีที่ ห้างวดนะเพื่อนๆนะ เดินดีมาที่ห้างวดก็ เป็นแนวทางดีๆที่น่าลุ้นน่าเสี่ยงนะครับสำหรับคนทุนน้อยเนาะ ตรงๆนะครับเป็นสูตรตรงๆสี่คู่นะครับเนาะ เอามารับชมกันนะครับ ยังไงก็ ให้เพื่อนๆพิจารณาใช้กันดูนะครับ สูตรนี้นะครับจะมีองค์ประกอบจากสูตรใด เดี๋ยวเอาเราเดี๋ยวผมจะเอาไปตัดตัดให้ด้วยพร้อมนะครับจะเน้นตัวใด เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเน้นให้ตัวใดนะ ชี้เลยนะครับชี้ตัวเด่นให้เลยนะครับ ตัวเน้นให้เลยนะครับคือตัวใดนะ จะเป็นตัวใดจากสูตร จากสูตรทั้งสองคลิปที่ผมลงไปให้นั่นแหละนะครับจะเป็นตัวใดนะ เราไปดูกันนะนะครับเอา ก่อนที่จะไปดูกันนะครับเพื่อนๆเราก็ไปดูคำเตือนกันก่อนเด้อนะครับคำเตือนนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นคำเตือนเป็นคำสอนสติเอ่อเป็นคำเตือนคำเตือนเป็นคำคติเตือนใจนะครับเพื่อนๆเด้อจะได้ เอ่อ หยุดยั้งคิดเป็นนิดสักนิดหนึ่งนะครับการคำนวณนะครับการคำนวณก็คือการเอ่อ เอาตัวเลขที่ออกมาแล้วนะครับหรือว่าที่ผ่าน จาก การออกผลรางวัลมาแล้วเนี่ยมาคำนวณย้อนหลังเพื่อหาสถิตินะครับไม่จำเป็นหรอกนะครับเนาะ ไม่จำเป็นต้องสามร้อยงวดสี่ร้อยงวดหรอกนะครับเนาะถ้ามันจะถูกอะแค่งวดเดียวมันก็ถูกเลยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นมากไม่ต้องดูสถิติทางเดินยากเดินทางเดินยาวนะครับห้าหกเจ็ดงวดแปดงวดเก้างวดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนาะ โอกาสที่จะหลุดระหว่าง เอ่อสูตรที่เดินน้อยน้อยมาแค่แปดงวดเก้างวดสิบงวดกับสามร้อยเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากันแหละครับห้าสิบ ห้าสิบเหมือนกันนะครับ ผ่านหนึ่งงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับหลุดหนึ่งงวดต่อหนึ่งงวดนะครับมันก็มีค่าเท่ากันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ชมนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเนาะ เอาละนะครับทีนี้เรามาดูกันนะ นะครับคำเตือนนะครับช่องทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกข้อมูลนะครับให้เป็นเพียงแนวทาง เท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพื่อนๆนะ นะครับก็ไม่ได้มาหลอกไม่ได้มาลวงไม่ได้มาโกหกไม่ได้มาโม้นะครับผมก็ทำตามสูตรทำตามความคิดแนวคิดบวกลบได้หาตัวเลขที่บวกลบกันแล้วนะครับประมวลผลแล้วได้เลขออกมานั่นแหละผมก็นำมาใช้เนาะก็อย่างน้อยอย่างนึงก็มีสูตรเป็นของตัวเองนะครับเนาะก็เอามาแบ่งปันนะครับเอามาแบ่งปันนะ ก็ที่พูดออกไปก็คือออกตัวก่อนเดี๋ยว เออจะมีดราม่าตามมานะเอาเรามาดูกันนะครับชุดสองตัวบนนะครับเหมือนเดิมนะครับวิธีก่อนที่จะไป ดูวิธีคำนวณก็เรามาดูสถิติของมันก่อนนะครับเนาะ สถิติของเขานะครับ อันนี้นะครับมันคือสูตรอะไรนะครับ ของเขามีแต่หลักสิบหนึ่งตัวนะครับ หลักหน่วยสองตัวสามตัวแต่ของผมหลักสิบสี่ตัวนะครับหลักหน่วยบนตัวเดียวนะอันนี้ก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เป็นสิบบนนะ นะครับสิบบนนะครับอันนี้หน่วยบนตัวเดียวเลยนะครับ หน่วยหน่วยบนเนี่ยผมมีตัวเดียวเลยนะครับเนาะ นะ <laughs> แปลกกว่าบ้านแปลกกว่าเมืองเขา เขามีแต่หลักสิบตัวเดียวหลักหน่วยสองตัวสามตัวนะไอ้ผมนี่ สิบบนสี่ตัวอ่ะ หลักหน่วยบนตัวเดียว เก่งโพด <laughs> อ่ะนะมันก็เป็นการคำนวณแหละเพื่อนๆ <laughs> อย่าคิดอะไรมันให้มันมากนะ <laughs> มันคือการคำนวณนะครับ ถ้าชอบเสี่ยงดวงก็อย่าคิดอะไรมากนะครับเนาะ เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องการโชคต้องการลาภ ก็เหมือนกับผมนะครับผมก็ต่างก็ต้องการโชคต้องการลาภ เหมือนกับทุกๆท่านนั่นแหละครับนะขอปรับอนุญาตปรับกล้องนะ นะครับเนาะ ผมก็เหมือนสมาชิกทุกท่านเหมือนผู้ผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับ ผมก็อยากมีโชคก็อยากมีดวงนะครับเนาะ นะ ก็ดีต่อไปเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของ วี ไอ พี นะครับเข้าบ้านลูกบ้านเนาะนะ อ่ะเรามาดูกันนะครับ หลักสิบแรกของงวดแรกที่เราได้กันก็คือห้า หก แปด เก้านะครับหลักหน่วยเราได้เลขหกนะครับตัวเดียวเนาะจับคู่เป็นห้า หก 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 แปด หก เก้าก็คือจับตัวนี้มาคู่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผลลัพธ์ออกหนึ่งเก้าหกนะครับเพื่อนๆเนี่ย หนึ่งเก้าหกนะครับมีไหมของเรามีนะ นี่ ปืดอ้าวโดนเลขหนึ่งด้วยเลย อ่ะดูนะ เก้าหกนะครับก็อยู่ตรงนี้ เข้าชุดนี้นะ เก้าหกเข้าชุดนี้หลักสิบเลขเก้านะครับ หลักหน่วยเลขหกนะ ถ้าไม่ถ้ามาทำแบบเนี้ยรับรอง สับสนแน่นะครับ ไฮไลท์ดีกว่าเนาะเพื่อนๆขอหาปากกา marker ไฮไลท์ก่อนนะ นะอันนี้ก็เข้านะครับ นี่นะ เข้ากับหกนะ เก้าและหกนะครับ นี่อ่า นะครับมาตรงนี้แล้วอ่ะมาดูงวดต่อมานะครับ หลักสิบหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับหลักหน่วยเป็นเจ็ดเนาะจับคู่เป็นหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ผลลัพธ์ออกแปดศูนย์เจ็ดนะครับเลขที่เข้าก็คือศูนย์เจ็ดเนาะ คือสูตรนี้ ชุดนี้นะครับ เข้าสองตัวนี้อ่ะ เลขเจ็ดและ เลขศูนย์ นะครับเนาะ นี่เข้าตรงนี้แล้วนะ ครับมาดูงวดต่อมานะครับหลักสิบได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่หลักหน่วยได้เจ็ดตัวเดียวนะครับจับคู่ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดพอเราออกสี่ หนึ่ง เจ็ดก็เข้าไปที่หนึ่ง เจ็ดนะครับ จุดนี้เลยนะ ทำจริงใช้จริงแหละอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นชั่วโมงยาวๆเกินไปนะ นี่นะครับ เข้าหนึ่งเจ็ดนะมาดูงวดต่อมานะครับของวันที่สิบหกนะนะครับหลักสิบนะครับได้เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับหลักหน่วยได้เลขห้าตัวเดียวนะจับคู่เจ็ดห้าแปดห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้านะครับผลมันออกสี่ศูนย์ห้านะครับ นี่สี่ศูนย์ห้าเข้าสองตัวนี้นะครับนะ เลขห้าหลักหน่วยเลขศูนย์หลักสิบนะ นะครับต้อง ต้องไฮไลท์ให้หน่อยจะได้ดูเป็น เอ่อจุดเด่นนะครับตัวเลขที่มันเข้าเนาะ จะได้ไม่ได้มาสับสนกับเลขกลมๆนะ นี่นะครับเนาะแล้วทีนี้งวดที่ผ่านมานะครับที่ออกห้าเก้าสี่เนาะหลักหน่วยได้หกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับหลักหน่วยได้สี่นะครับจับคู่หกสี่เจ็ดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่เนาะผลลัพธ์ออก ห้าเก้าสี่นะครับสองตัวนะ เลขสองตัวก็ได้เก้าสี่เข้าชุดนี้นะครับเนาะ อ่ะก่อนที่เรา จะไปดูงวดที่จะถึงกันนี้ของวันที่สิบหกนะครับจะได้ไปหาลอตเตอรี่กันไหมเด้อเพื่อนๆเด้อ นะครับ ก็จะเป็นตัวใดล่ะอ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีคำนวณจับตัวเลขด้วยกันเนาะ นะครับเนาะอ่ะ ดูนะเพื่อนๆนะ นะครับ จะเป็นตัวใดนะครับเราก็ขอวงไว้ก่อนนะ ปื๊ดนะ จับได้สี่คู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะ จับได้สี่คู่เหมือนเดิมนะครับวงไว้เลยนะ เป็นชุดเด่นชุดเน้นไปนะครับ จะเด่นตัวไหนนะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยว วงไว้จะเป็นชุดใดนะ ไฮไลท์สีหน่อยจะได้ดูดีๆนะครับ เป็นชุดเน้นสำหรับคนที่จะถึงนี้กันนะ อันนี้เราก็เท่ากับรอไว้เลย นะครับจะเป็นตัวใดนะเราไปดูวิธีการคำนวณนะครับเพื่อนๆนะ ผมทำอย่างไรนะ นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ เอ่อวิธีการคำนวณสองตัวบนนะครับหลักสิบก็ใช้หลัก นะหลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสองครั้งนะครับหลักสิบล่างสองครั้ง หลัก หน่วยสามตัวท้ายเอ่อสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับเนาะหลักสิบนะครับเราก็จะมาตั้งเลยนะครับก็เป็นสี่บวก สามบวกสามนะครับบวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับบวกหก บวก สี่ นะครับบวกด้วยสี่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บวกเลขคงที่นะเพื่อนๆนะ จะเป็นเลขอะไรเลขคงที่ของเรา ลืมแล้ว <laughs> ขออภัยนะที่ลืมเป็นคนที่ลืมจริงๆนะครับ หลังๆนี้เนาะ มีแต่เรื่องให้คิดมากมายนะมันก็เลย นะครับ ทำให้สับสนเนาะ นะครับบวกด้วยเลขคงที่คือเลขแปดนะครับ นะ เลขแปดนะครับบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ แล้วก็ บวกสองคงที่นะครับเนาะ แล้วก็บวกด้วย หนึ่งคงที่นะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะ สำหรับ หลักสิบบนสี่ตัวนะเรามาดูนะครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็น สี่นะครับเนาะ ก็จะได้สี่นะครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็น เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะ นะครับดังนั้นหลักสิบของเราได้ ชุดนี้นะครับได้ที่ สี่ห้าเจ็ดแปดนะเดี๋ยวให้ สีแดงสองเส้นไปสักหน่อยนะจะได้ดู เป็นแบบเอ่อสะดุดตาสักหน่อยเนาะเราก็จะมาลงตรงนี้ก่อนนะครับหลักสิบนะครับ เราได้สี่ห้าเจ็ดแปดเนาะ ก็จะลงตรงนี้ไว้เดี๋ยวมันจะลืมไม่ใช่อะไรหรอกครับสี่ห้าเจ็ดแปด หลังๆนี่เป็นคนขี้ลืมนะตั้งแต่คุณพ่อเสียไปนี่ รู้สึกว่าจะลืมนะครับเป็นคนขี้ลืมคิดมากนะช่วงนี้แต่ก็ ก็ยังมีหาเวลาวิธีแบ่งปัน เอ่ออย่าว่างนะครับ วิธีคลายเครียดอะไรต่างๆคืออย่าว่างนะถ้าว่างแล้วก็ จิตจะสับสนนะครับเนาะก็หาวิธีทำไปนะครับเนาะมาดูหลักหน่วยบนนะครับเพื่อนๆนะนะครับตัวเลขที่บวกก็เหมือนนี่นะครับ ตามที่ไฮไลท์เลยนะสาเอ่อหลักหมื่นก็คือเลขสามบวกด้วย หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้าหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสามนะครับ บวกด้วยหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่เอ่อสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนั่นก็คือสี่สองครั้ง นะครับแล้วก็เป็นหลักร้อยนะครับ จำนวนสี่ครั้งหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับสี่ครั้งเนาะก็จะเป็นสองบวกสองบวกสองบวกสอง บวกสองนะครับบวกด้วยเลขคงที่นะ บวกด้วยเลขคงที่ คือเลข ไม่มี <laughs> นะครับมันบวกกันเก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสอง ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสาม เก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกสอง เป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ด บวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็น หนึ่งนะครับเนาะ นะครับเป็นหนึ่งเนาะ ก็จะได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวก สองคงที่เป็นสาม บวกสองคงที่นะครับก็จะเป็น ห้านะ นี่นะได้แล้วนะครับหลักหน่วยบนนะครับ สองสูตรเนาะก็จะได้ที่ เลขหนึ่งนะครับแล้วก็เลขสาม เลขห้านะครับเนาะ นะ แล้วทีนี้เรามาดูนะครับ หลักหน่วยสูตรที่สองนะครับเอามาเทียบชนเนาะก็จะมีเลขสี่ก็คือหลักหน่วยบนนะครับหลัก ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือเลขสองจำนวนสองครั้งนะครับบวกด้วย หลักสิบสามตัวนะครับท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับสามครั้งแล้วก็เป็นสี่บวกสี่นะครับ นะบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งเราก็คือเลขเจ็ดนะ นะครับบวกด้วยเลขคงที่นะครับสูตรนี้นะ ก็คือเลขสองนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเลขสองทุกครั้งเนาะนะครับก็เป็นสี่บวกสองเป็นแปดเอ่อสี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสอง เป็นเก้านะครับเนาะ ก็จะได้เก้านะครับ ตรงนี้ก็แล้วกัน เป็นเก้านะครับเนาะ เก้าบวกหนึ่งคงที่นะครับก็จะเป็นศูนย์นะครับ บวกด้วยสี่คงที่ก็จะเป็นสี่นะครับบวกด้วยหนึ่งคงที่ก็จะเป็นห้านะดังนั้นสองสูตรนี้นะครับเลขที่ได้ในหลักหน่วยสองตัวนั้นคือจับเทียบชนแล้วนะครับได้ เก้า ศูนย์ สี่ ห้านะครับเนาะ ดังนั้นหลักหน่วยผมก็จะมาแยกตรงนี้นะ หน่วยบนนะครับเด่นนะ นะครับหน่วยบนนะอ่านให้ออกว่าเป็นหน่วยบนนะ จับเทียบชนสองสูตรนะครับ เนาะ ก็จะมีหนึ่ง สาม ห้านะครับ แล้วก็เป็น เก้า ศูนย์ สี่ ห้า นะครับเนาะตัวที่ชนนะครับก็คือเลขห้าตัวเดียว นะ เน้นไปเลยห้านะ นี่ เน้นไปเลยห้านะ ดังนั้นมีได้ห้าตัวเดียวนะครับหลักหน่วยเนาะ ชนที่ห้าตัวเดียวก็เลขห้าตัวเดียวนะ ผมก็จะมาเขียนตรงนี้เป็นเลขห้า นะครับเนาะนี่ นะครับเราทีนี้เราก็มาจับคู่นะครับเอาหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยล่างที่ชนตัวเดียวคือเลขห้านะก็จะเป็น สี่ห้านะครับ ห้าห้านะครับ ห้าแปดนะครับ แล้วก็เป็น ห้าแปดฉันว่า มันต้องเป็นห้าห้า เจ็ดห้าไม่เป็นไรครับตัวกลับนั่นแหละ <laughs> ลงเป็นตัวกลับไปนะ <laughs> โอ้ยมันแก้ยากแล้วสิ ฮะแก้ยากแล้ว ก็เขียนตัวนี้ก็แล้วกันเป็น แปดห้านะเพื่อนๆนะ นะครับแปดห้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ็ดห้านะ อ่า นะครับ มันก็จะเข้าสู่กับเลขคงที่ของมันนะครับก็คือยืนด้วยเลขห้าเนาะ ยืนด้วยเลขห้าจะเป็นตัวใดล่ะนะครับห้าแปดแปดห้าถือว่าเป็นตัวเดียวกันนะครับ เชื่อว่าทุกท่านก็คือมีการไปกลับอย่างแท้แน่นอนนะ ไม่มีใครซื้อตัวตรงตัวเดียวหรอกนะครับเนาะ นะครับ ก็ต้องมีการกลับกันล่างกันบนดูแล้วนะนะครับเนาะ เอาละทีนี้นะครับ จะทำยังไงต่อทีนี้นะครับ เลขเด่นของเราอ่ะเราไปดูเลขเด่นของเราจากสูตรนะครับสูตรทุกสูตรเนาะ ที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นเลขอะไรนะครับ เลขเด่นนะครับก็คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับของเรามันไม่มี ไปอยู่ตรงไหนอ่ะ ได้แล้ว เป็นแปด หนึ่งแปด ศูนย์สาม ศูนย์สามสามไม่มี นะครับเลขเด่นศูนย์สามไม่มี มีเลขแปดตัวเดียวดังนั้น ก็น่าจะเป็นชุดนี้นะครับนี่อ่ะ ที่ทำเครื่องหมายถูกให้นี่แหละน่าจะเป็นชุดเด่นนะครับเนาะ นะครับหรือใครชอบทั้งสี่ชุดนี้ก็ นำไปใช้ดูนะครับเนาะ เอายังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ เอ่อ คลิปนี้ด้วยก็แล้วกันนะชุดสองตัวบนสี่คู่นะครับเนาะจากแอดต่อนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเพื่อนๆชอบยังไงก็ นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็แค่ผ่านเนาะแต่ก็ขอฝากช่องผมด้วยนะครับ เลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูชุดหลักๆกันนะครับ สูตรหลักสิบเอ่อหลักสิบบนต่อกันเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากด้วยนะสวัสดีครับ